นางเจ้าพระบรมราชินีที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว ประชาชนชาวไทยจากทั่วสารทิศพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองซึ่งแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่เสด็จพระราชดำเนินมาเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งมีประชาชนนั่งรอเฝ้ารับเสด็จเต็มสองฝั่งถนนหน้าพระลานตั้งแต่ประตูวิเศษชัยศรีทอดยาวไปจนถึงบริเวณศาลหลักเมืองรวมถึงทั้งสองฝั่งของถนนราชดำเนินใน หลายคนชูพระบรมฉายาลักษณ์และป้ายข้อความ ที่แสดงออกถึงการปกป้องสถาบันโดยเฉพาะบริเวณศาลหลักเมืองมีการปูเสื่อรอและชูธงชาติไทยโบกสะบัดไปมาเพื่อรอชื่นชมพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 10 ขณะที่บินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และทีมงานหลายคนมาถึงบริเวณศาลหลักเมือง ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวต่างเข้ามาสวมกอดขอถ่ายรูปและให้กำลังใจ นอกจากนี้ยังมีนายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือเสี่ยโป้ที่ศาลเพิ่งอนุมัติให้ประกันตัวในคดีร่วมกันพยายามฆ่าและคดีอาวุธปืน มารอรับเสด็จด้วย ส่วนดารานักแสดงหลายคนนะครับเดินทางมากันเป็นจำนวนมากเช่นอย่างที่เห็นในภาพคุณนกสินใจเปล่งพานิชคุณท็อปดารณีนุชโออนุชิตพี่ดีนิติพงษ์ห่อนาคนักแต่งเพลงอาจารย์เสรีวงษ์มนทาแล้วก็ได้โพสต์คลิปและภาพสุดประทับใจลงใน IG ส่วนตัวด้วย หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งขณะที่ประชาชนที่มารอเฝ้ารับเสด็จต่างส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง ในระหว่างที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านไปยังพระบรมมหาราชวังเข้าทางประตูวิเศษชัยศรี
พระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ซึ่งระหว่างขบวนเคลื่อนเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้แย้มพระสวนและทรงโบกพระหัตถ์ทักทายผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทาง หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตเสร็จสิ้น ในการนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรีเข้าสู่ถนนหน้าพระลานเพื่อทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนอีกทั้งยังทรงโน้มพระวรกายเพื่อทรงมีพระราชปฏิสันถารกับประสบกนิกรอย่างไม่ถือพระองค์ซึ่งนำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ด้วยความปลื้มปิติ แล้วก็ยังพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญและเรารักในหลวงอย่างกึกก้องซึ่งพระองค์ก็ทรงมีพระราชปฏิสันถารตอบกลับมาว่าเราก็รักประชาชน และทรงมีพระราชปฏิสันถารกับบินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ที่ไปเฝ้ารอรับเสด็จด้วย
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเจ้าค่ะ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเจ้าค่ะ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
เล่นละครไหมคะ ยังเล่นละครอยู่ไหมคะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะเล่นอยู่นะคะ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญค่ะ ทรงพระเจริญค่ะ
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญ
สวัสดีค่ะ พี่เคก็ทำจิตอาสามานานแล้ว พี่เค ค่ะพี่ไทยก็ทำมานานแล้ว